ก็ทราบมาว่าก็เป็นเป็นศิษย์เก่าที่เรียนที่นี่ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับก็เรียนด้วยแล้วก็บางคนเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจบหมอเรียนหมอมาแต่งตัวแบบว่าเต็มมากนะครับผมก็เป็นฝ่ายสังสรรค์ให้น้องๆได้คลายเครียดกันเวลาเรียนนะครับผม น่าชื่นชมมากๆอ่ะ ไหนใครคิดถึงพี่กันบ้างขอดูมือหน่อยครับผม เดี๋ยวพี่กันจะเดินลงไปหาทุกคนเลย แต่เอาไว้ที่ทุกคนเนี่ยเดินกลับไปก่อนแล้วพี่กันจะเดินไปหาเลย ถ้าลงไปก่อน <laughs> โอเค ขอบคุณครับผมครับ มีเพลงเพลงหนึ่ง เพลงนี้เนี่ย เหมาะกับที่นี่มากเหมาะกับวันนี้มากเป็นความรู้สึกที่แบบ เดินเข้ามาปั๊บเจอปุ๊บเนี่ย รักเลยอ่ะ อยากรู้ป่ะ ว่าเป็นความรู้สึกอะไร กะทันหัน Yeah, yeah. แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กะทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอแปลกแต่จริง บอกกับฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไง เปลี่ยนคนที่คอยไปเข้าใจ ให้รักเธอง่ายได้บอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่หัวใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉัน กับเธอ โอ้โห สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน อาจเป็นเพราะฟ้าข้างบนหรือใคร ส่งเธอลงมาบอกหัวใจ ให้รักกันสักทีบอกตรงๆตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่าอย่างไร เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแต่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีกับเธอ โอ้โห ขอดูมือสวยๆหน่อยมาเพลงนี้เนี่ย มันต้องโบกมือกัน มา สวยงามมากครับทุกคน น่ารักมากๆเป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแต่ที่รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีกับทุกคน ขอบคุณครับ เอาละเพลงช้ามาหลายเพลงแล้ว